ทุกครั้งที่จับไมค์มันคือความสุขของต้องตาจริงๆค่ะ ดูจากหน้าได้เลยนะคะว่ามีความสุขมาก ครั้งนี้มาเป็นพิธีกรคู่กับพิธีกรคู่ขวัญนั่นก็คือกิมอู่นั่นเองค่ะ เข้าขากันดีมากๆ สนุกมากๆ ที่สำคัญเนี่ยลูกค้าประทับใจมากเลยค่ะ คือลูกค้าชมแล้วชมอีกทั้ง organize ทั้งหัวหน้าส่วนราชการนะคะ รวมไปถึงค่ะลูกค้าดูแลพวกเราสองคนดีมากๆเลย อันนี้เป็นอีกหนึ่งงานที่ตราตรึงใจแล้วก็ประทับใจทั้งต้องตาแล้วก็พิธีกรชายกิมอู่ด้วยนะคะ ท่านไหนที่สนใจค่ะ อยากให้ต้องตาเอเจนซี่จัดหาพริตตี้ MC พิธีกร ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ รับรองได้เลยค่ะว่าต้องตาเอเจนซี่พร้อมเสิร์ฟความโปรตัวจริงเรื่องอีเวนต์ค่ะ